สวัสดีก่อนนะครับ
เออ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแกหัวเซยมาบ้านจังสุกช่างอันดับหนึ่งของภาคใต้วันนี้เรามากันแค่นี้มาถึงพื้นที่เลยนะครับ
มาถึง
นี่กำลังตอกรูปการ์ดอยู่พอดีนะครับ เป็นรูปการ์ดกล้องนั่งเบิดขวาดาดาสิ้น
ไอ้นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วกงเชียน
นี่ครับ ให้ท่านดูฝีมือกับลวดลายของท่านนี่จะไม่เหมือนเผือน วิธีการตัดนี่ฉันจะตะกับมีดนะครับ
โอ้ยแล้วค่อยมันตัดกับเลื่อยแล้วแล้วรูปนั่ง
ฮันเลยเราบอกไอ้ควางนะ
ใบเลื้อยพามา
เออ
อยู่เตหัวไซมาไม่ไกลมาจากเมืองนครผ่านปาผนัง
ทำเลย
เออ
ปาผนังแล้วก็เลี้ยวมาทางไอ้กังหันลม
เออ
จากกังหันลม
มึงบอกให้ออกไปซ้ายนี่ก็มาทางนี้ก็ถึง
บอกมันก็อีเก้ลงเล่แล้วมัน
มาทางไหนนะ
มาทางตรงนี้ก็
เออ
เออ
ถึง
บอกไปทางนู้น
เออ
เออเอานี่นี่นี่จูนั่งก็ทำนั่งหัว
บอกไปทางนู้น
เออเออโตตี
บ้านในนายกบอกเองยังทำเอง
อ่าในปัจจุบันนี้บ้านจากซุกนะครับทำกับนั่งหัวบานทั้งหมด
เออนู่นใจติดนั่งมิวกันเลย
พอนั่งหัวบานนี้จะได้
อันนั้นของไม่
เอออันนั่งมิวแรกมั้งอะนุ่มแรกหมาใจอง
ไอ้มันเลขมันได้
เอาเร่ง
เออ
เหยียดแม่มาแต่มันตรงมัน
ติดไว้เนี่ยติดไว้
ติดเลย
ไอ้นี่ไอ้เกลือนี่เกลือนี่นั่งหัวใสนั่งดัก
เอานะเอาเพชรประชาสัมพันธ์
เอ่อสวัสดีครับ มาเจ้ากันแกบอกเลยว่ามานาคร
นี่นะ
ยังนู่นเลขอันโตไม่ใช่ไทยเออไทย
ตองเลยครับ
ตอกตอกตอกเอาจริงและไม่ใช่ตอกเกี้ยว
รูปนี้รูปกี่บาทรูปสุกรูปนี้
ตามหนาจีนก่อนเที่ยงมาเออดูใช่เห็นคนเก็บเบียร์กันนะดู
แล้วมันมาช่วย
เอานี่นี่ใช่หยดนั่งหัวใส
ครับสวัสดีครับนั่งผมนั่งกับมิว
เอา
เอาในในกับมาเรื่องแล้วครับ
ครับมีไอ้เต้ากับไอ้เต้าต่อ
นี่ดอก
นี่นั่งหลกไป
เออยกมือไหว้เตี้ยหน่อยในวอยู
ฮัลโหล
เออเอาได้
เออสวัสดีครับ
ได้ทุกมั้งครับ
เออ
ว่าไง
อ๋อนั่งเบิร์ดเออเออไม่เคยได้สัมผัสมันที
สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
โอ้
เจ็ดมาบุ๊กตึงตีเลยนั่งเพียมตกใจมากว่ามันโดนไปในกล้องเปียกหมด
ตาบอกว่า ระวังตัวดีๆ
เออบรรยากาศนวลเจ้านวลนั่งยิ่งเจ้าโพดนวลไม่ใช่ว่าเจ้าโพดเมียนางเอียดเลย
ไม่รู้อยู่ๆมันก็บอกว่า
โพดแม่จ้านนั่น
ระวังระวังพี่ก็ตกใจเลย
เออในนั่งกลวยนู่นนั่งกลวยอืม
นี่ก่อนท่านนี่ก่อนนะอยู่นคร
เออถึงเราทำแต่ก่อนเดี๋ยวก็ทำแบบ
น้อย
อะไรคุณแพทย์
เอาพูดเลย
ไม่ใช่ไฟตูน
นี่เป็นไม้ไผ่ที่ไว้ใส่รูปหนัง
เออ
นะ
เต้เราได้มีความชำนาญเรื่องไม้ไผ่
เออเออเนี่ยคือการทำ
นะชำนาญมานานด้วยแล้ว อาจารย์เปี้ยมมันเป็นอาจารย์เรา
เออ
หนังเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือเพชรใส่เกลือเพชรใช่หนังเปี้ยมพูนพานันอาจารย์เราเลย
สังเวียนพูนพาน
ใช่ แกเป็นคน
ฉันนี่หัดเหลากับช่างไข่แดง
อาจารย์เปี้ยมบอกว่าพาไปแช่น้ำในเทือกในอะไรน่ะ มันจะได้เหม็นเหม็นแกว่านั่นแหละ
หมินหมิน
เหม็นเหม็นเหม็น
มอดจะได้ไม่ขึ้น ไม่ได้ได้หมินหมิน
เออมันจะได้เหม็นเหม็นหมดไม่กินเออเฮ้ยเฮ้ยวะโด
อันนี้
ไอ้นี่
นาทุกไอ้ขวงนั่งเอง
เป็นการขอนั่งหัวนะ
ไอ้ขวงเส้นก็มาตัก
ขอกเสร็จก็มาตาเด็ด ตากแดดนี่มีเคล็ดลับ เราต้องตากเวลากลางวัน
ใช่อ่ะกลางคืนเดะ
กลางคืนตากไม่ได้
เพราะ
เพราะไม่มีแดด นี่คือนั่งหัวตัวเมีย
โรปหรือ
นี่อวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีให้เห็นหมดเลย
เออ
นะนี่แกอ้วหัวนี่ก็ตัดถุมตรงนี้
เออ
นี่แกก้าก็ตัดถุมตัดถุม
มาที่บายบายอยู่มันก็
นี่หลังหัว
เออ
อ่า
แล้วมันก็มาเลยนะโน้ว่านี่
นั่งหัวเลย
เออ
นั่งหัวตัวเมีย
เออ
นะทุกท่านคงจะดูอยู่ ในการกึ่งไม่ใจก็กึ่งกับใช่เชียกัน
เออเข้าใจ
เขากึ่งกับเชียกลวย
เออ
เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปลาดไม่ได้ถือเจียกวางเออไม่ได้ถือเจียกวางไอ้น้อง
โอ้ที่ เออปวกแล้วกันนะเออ
เออได้